สวัสดีครับผมมื้อนี้ว่าสีมาสัมภาษณ์ไอ้บุตรกาฬสินธุ์ครับ
อาจารย์ครับ
อ๋อ
อ่ามา
อาจารย์
ว่าสิมาสัมภาษณ์ไอ้วุธกาฬสินธุ์ครับ เป็นยังไงครับเพลงนี้ครับ
อาจารย์
ผลตอบดีบ่ครับ
ไอ้ผลตอบรับของเพลงบ่ครับ
ครับ
อืมก็คือว่า เออ เบิ่งภาพรวมแล้วก็คือ ผมว่าไปดีเดะเออเพ้ลงนี้
โอ ไปดีเนาะ
อา
เอ้า เสียงบ่คือไอ้วุธแท้เจ้าบ่แม่นไอ้วุธบ่นี่
บ่แม่นครับ
ไม่ผิดคนแล้วซั่นว้ายพี่โอ้นี่ครับ ผมสวัสดีพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงนี้แต่งเองใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ แต่งเองครับ
แต่งเองเนาะโอ้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ
อันนี้อาอาจารย์ครับ
ผม ม่วนครับ
อาจารย์เป็น
อาจารย์แต่งซอยแต่งบ่นี่ บ่แม่นอยู่บ่นี่บ่แม่นออกนี่
ไม่เพิ่นให้กำลังใจครับ
บ่
โอ้
ให้กำลังใจผม
ผมผมเป็นแค่ผู้ให้กำลังใจ
โอ้
อา
ว่ามันอาจารย์ซอยแต่งเว้ย
บ่แล้ว ผมแต่งเพลงเป็นที่ไหนล่ะ
โอ้
ฮ้องเป็นอยู่แต่งบ่เป็น
คือมืดแต่วะ โอ้ยังบ่ทันพี่นะโอ้มืดแห้งเว้ยเดี๋ยวหาหามุมกล้องก่อนนะครับมืดแห้งแล้วครับ
โอ้ย หาเฮ็ดอะไรไง
โอ้เออหันมานี่เออเออหันมาทางไฟแหน่หน่อยหนึงอ่าจะถามพี่น้องครับ ผม เป็นเพลงนี่แต่งดนบ่ครับ
ก็บ่ บ่โดนครับ บ่โดน
บ่ดนบ่
ครับ
เมาบ่ครับจึงแต่งหรือจั่งใดครับ ความรู้สึกครับ
ก็ บ่ บ่ครับ มื้อนั้นคือว่า
บ่ได้เมาแม่นบ่
ออกครับ บ่ได้เมา
บ่ได้เมาเนาะ
ครับ
แล้วก็แต่ง แต่งอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านเมียบ่ครับ แต่งแล้วก็ดีดแล้วก็ลงเลยแม่นบ่ครับ
ถ้าเมานี่แต่งบ่ได้ครับ มัน <laughs> มันวิน
โอ้แต่ทำนองนี่แต่งบ่ได้วิ่ง แต่งอยู่บ้านก็คือลงเลยแม่นบ่ครับ โอ
คือ้แต่งแล้วค่อยกิน
โอ้แต่งแล้วค่อยกิน ให้มันได้ฟีลก็จั่งเรียน โอ้เห็น แต่งตั้งแต่มื้อเพิ่นช่วย อั่นผู้ป่วยกลับบ้านบ่ครับหรือจั่งใดหรือแต่งก่อนหน้าหรือหรือ
แม่นครับเห็นเห็นพี่โทนี่นะครับ
หรือหรือแต่งก่อนหน้านั้นอีก ตอนเพิ่น
บ่บ่ครับ บ่ ก็
ตอนเพิ่นช่วงเพิ่นกำลังช่วยพี่น้อง อั่นก็คือแต่งแล้วแม่นบ่
มื้อมื้อสองมื้อ ครับผม
โอ้แต่ง แต่งภายในคืนนั้นเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลงแล้วก็มาอัดเสียงเนาะ
ครับ ก็
โอ้ถือว่า
บ่มีหยังช่วยครับ มี
อืมมีแต่
แต่กำลังใจแล้วก็เพลง
กำลังใจ
บทเพลงมอบให้
อืม ครับ
พี่ชาย แล้วก็ทีมงาน
โอ้ครับผม
ครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนครับ
เนี่ยครับแม่นครับผมนี่แหละครับช่วยกันนะครับเด้อสู้ๆนำกันครับผม
ครับผม
เอ้าเจ้ามีหยังสิเว้าแหน่นี่
ก็บ่มีหยังสิเว้าหรอกก็คือว่า อั่นก็คือ อั่นน้องชายผมก็คือวุฒิเอ่อเพิ่นมีความสามารถทั้งร้องทั้งแต่งเพลง
อา
อืม
อา
เพราะว่าไอ้ว่าแต่อั่นบอกเพิ่นอืม ขึ้นหัวข้อให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิไปไอ้ในอั่นอารมณ์เพิ่นในวิวของเพิ่น้เอ่อก็คือว่า
เออ โอ
เออเพิ่น
เอ้า เดี๋ยวๆข้อยถามแหน่เจ้ามีความสามารถหยังบัดนี้
คิด ผมบ่ความสามารถสูงสุดมีแต่กาแฟไฟ
<laughs> เป๊กเป๊กแม่นบ่
กับ กับกับแม่น
โอ้
อ่า
ความสามารถสูงสุดกาแฟไฟ
ความสามารถสูงสุดของผมมีแค่นั้น
เออก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
ว่าให้
แล้วก็เป็น
สร้างอารมณ์เนาะ
เอ่อกำลังใจให้น้อง
สร้างอารมณ์
สร้างอารมณ์
นุ่งแล้วก็เออ
เออ
ก็คือว่าเออร้องเพลงก็เป็นอยู่ครับ
ครับฝาก ตอนนี้ก็โควิดนะครับ ผมก็โอ้เป็นติดหลายเนาะชาวพี่น้อง
เป็นกำลังใจครับ
ครับอุบลเราก็
ทุกคนครับ
นี่แหละครับผมช่วยกันครับพา
รักษาสุขภาพนำเนาะนะครับ
ครับ
แม่น
พาพี่น้องกลับบ้านเนาะก็ช่วยเหลือกันครับ ผมก็มารักษาอยู่บ้าน
แม่น
นี่แหละครับ ผม
ยิ่ง
อ่า
อ่อนแอยิ่งต้อง
แม่นต้องช่วยกันแม่นแม่นครับกำลังใจสำคัญที่สุดคือ
การกำลังใจครับ แม่น
อย่าไป
ว่านะครับ ผม
เพิ่นว่าเอออย่าไปคิดหยังให้มันหลาย มันสิเป็นการเป็นจิตถ้า
อืม อืม
แม่น
จิตตก ถ้าเราซึมเศร้า
แม่น
ก็คือโรคตัวนั้นมัน
แม่นครับ
อืม
แทรกซ้อนได้ง่าย
ครับ
เออ
ก็คือว่า เออเราต้องพยายามม่วนพยายามเราก็คือเฮ็ดกิจประจำกิจวัตรประจำวันของเราอะนะเออก็คือว่า
อืม
เออ อย่าไปคิดฟุ้งซ่านหรือหยังเออออกกำลังกายทั่วไปคือคุมื้อที่เราเฮ็ดนั่นเออ
อืม โอ้
อย่าไปคิดเรื่องนั้นอู้อย่าไปคิดว่าเอออุ้ยโควิดสิกินกูจั่งซั้นจั่งซี้อย่าไป
ต้องออกกำลังกายบ่
อืม
คิดครับ
ต้องออกกำลังกาย
เออ
แต่รุ อั่น กินเหล้าหลายยังแฮ่งคักกว่าโควิดอีกแม่นบ่
กินเหล้าหลายนั่นมันคักกว่าโควิดก็จริงอยู่แต่ว่า
แฮ่งอืม
มันบ่ได้ปานถึงกับว่า เออเราบ่บ่ได้ตายหรืออิหยังประมาณนั้น
อ๋อ
เพราะว่า เออ
สร้างอารมณ์
อันนี้
สร้างอารมณ์
สร้างอารมณ์เออศิลปะ
อืม ปล่อย
ที่จะได้มีเป็นเพลง
อืม
อ่า อีก
อืม
อีกจักมื้อจั่งสิกลับนี่อ้ายวุฒิช่วยพี่น้องกันซะก่อนเนาะจั่งกลับเนาะ เขาคือคิดฮอดหรือคิดฮอดเมียแล้วบ่
ครับ
อีกอยู่อยู่อยู่อีกจักมื้อครับ
แสดงว่า
อยู่อีกหลายมื้ออยู่บ่
ก็ เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อนครับ
เบิ่งก่อนเนาะ จั่งกลับเนาะ
ครับ
ไส้กรอกขายบ่ทันได้เนาะ ส่งบ่ทันได้ส่งช่วงนี้
ก็ฝากนำนะครับ
อ่าครับไส้กรอกครับ
ไส้กรอกนี่ก็ แจ่วบองวิเชียรนี่แหน่ก็
อืมก็ถามเพิ่นติ
ขายบ่ทันได้คือกัน
เออเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่อะเออทีมงาน
ก็
ทีทีทีมแจ่ว
ขอให้
เจ้า
วองมาเฮ็ดหยังนี่
ขายได้เร็ว
เจ้า
ๆ นะ
ครับครับก็มาช่วยพี่น้องนี่ล่ะ
เออ
ก็มาช่วยพี่น้องบ้านเรานี่ล่ะ
ก็คือว่า เราเฮ็ดหยังบ่ได้ช่วงนี้เออ ก็คือว่าให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันก็คือว่า
อืม ครับ
แม่นครับแม่น
เออ
บ่ว่าแต่ผู้ใดอะช่วงนี้คือตกเบิดนั่นล่ะ
อืม มันไปเราเฮ็ด
บางคน
ไปไกลกว่านั้นบ่ได้
บางคนก็ โอ้ย ยังม่วนยังอันนั้น อ่า บ่เข้าใจความรู้สึกของคนแบบว่าเขากำลังแบบผู้ป่วยผู้นั้น
แม่น เออ อืม
อีกอีกหนึ่งลมหายใจยังดิ้นรนจะกลับบ้าน
ครับ
อืม
เพื่อเอาชีวิตรอดแต่ว่าอีกหนึ่งชีวิตบาง
แม่นเออ
ครับ
บาง
ทางพู้นน่ะ
บางคน
บางคน <laughs> เอ่ยไปพู้
อืม
พู้นละพู้นละ
ก็คือว่าเขาเขาอาจจะคิดบ่ทันฮอดว่าเออตรงนั้น ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดที่จริงน่ะ
เออ
มันบ่มีหยังมากมายเดะเออก็คือว่ากิจวัตรประจำวันของเราเออ
อืม รู้ เออ
ก็คือว่าเรา
อืม
เฮ็ดตัวให้เสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
อย่าไปคิดถึงถึงมันอย่าไปคิดถึงเรื่องตรงนั้น
อืม เออ เออ โอ้ เป็นแนวนี้ตั่วซั้น
แม่น
ขอบคุณอาจารย์นะครับ
เออครับผม
คุณอาจารย์
นี่ครับบ่มีหยังครับก็มาสัมภาษณ์อ้ายวุฒิซื่อซื่อครับผม
อืม
จากถามจากใจเพลงนี้นะครับ โอ้ แต่งออกมาจากใจเลยเนาะเพลงนี้เนาะ
ครับผมครับ
เพื่อพี่น้อง
แม่นครับ
เราเป็นเป็นกำลังใจต่อไปครับผม
มอบ
มือใหม่ครับ มือใหม่
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
สู้ไป มีมีมีบทเพลงอีก มีบทเพลงใหม่อีกบ่เดะ
ยังครับตอนนี้
ยังยังบ่มีแม่นบ่
ครับ ยัง
ยังบ่ได้แต่งเนาะ
ครับ
สมองมันลื่นไหลเนาะ
อา
สมองยังไม่ลื่นไหลนะครับ เออเดี๋ยวว่างๆพู้นล่ะโอ้โควิดซาๆเดี๋ยวสิไปเล่นนำอยู่เด้อครับเด้อพี่วุฒิเด้อ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิไปเล่นบ้านนำอยู่ครับ สิไปเบิ่งเบิ่งวิธีเฮ็ดไส้กรอกเพิ่นอยู่ครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด
โอ้ ฟังเว้านี่สรุปแล้วว่าเสียวแจ่ววองไปแลกกันใส่กรอกว้ายมันสิเข้ากันหม่องได้เนาะบาด
อือบ่เข้า
เออแลกกันกินก็บ่ผิด เขาเอิ้นว่าอัน
สับเปลี่ยน
เอ่อสับเปลี่ยนแลกความคิดกันอ่า
อืม
เพราะว่าเราบ่ต้องไปไอ้ซีเรียสอิหยังกับ
จั่งใด ลาบเป็ด
อืม
ลาบเป็ดเซาขายแล้วบ่ทางพู้นทางบ้านยังขายอยู่บ่
ลาบเป็ดก็เงียบคือกันครับ
เงียบคือกันเนาะ
คือกัน
ก็ยังขายอยู่แม่นบ่
ก็เอื้อยเพิ่นหยุดมั้งครับ มันเงียบครับ
โอ้หยุดเนาะก็คือว่าน่ะเงียบ
ครับ
หยุดแต่ว่าก็โควิดเซาพู้นน่ะเนาะก็ยัง
ก็คือว่า
ครับ
จะเปิดใหม่
ครับ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ฝาก
ครับฝากนำเด้อครับนะครับ
ใจ
ฝาก พี่วุธกาฬสินธุ์ด้วยนะครับไส้กรอกเดี๋ยวโควิดเซาน่ะก็สิได้เฮ็ดส่งบ่ว่าจะเป็นแจ่วปลาร้าอันมีหยังฝากบ่ครับ
ก็คือว่า อั่น ผมฝากถึง FC ทุกคน อืม
เออ
ให้บ่ว่าสิเป็นวุฒิเฮ็ดไส้กรอกหรือว่า
อืม
เออแจ่วบองแม่ออกค้ำก็คือ
อืม
อั่นผมอยากให้ FC ทุกคน อืม
อืม
ซอยเพิ่นอุดหนุนกันเออบ่มากบ่มายก็เออเฮาก็คือ
เออ อืม ช่วยกันไปเนาะ
เออซอยกันไปก็คือว่าเออคนบ้านเฮา
ครับ
อืม
อ่า
ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลาครับผมพ้อกันครับคลิปหน้าครับผมเป็น
สวัสดีครับ
ครับผม
กำลังใจให้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ผมครับสู้ไปนำกันครับ พี่น้องครับ